สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับการถอนหญ้านะคะ ก็ตอนนี้เป็นช่วงเช้าเนาะประมาณเจ็ดโมงครึ่งแอดก็เลยรีบมาถอนหญ้าเลยนะคะ เพราะว่า หนึ่งอาทิตย์เนี่ยหญ้าก็จะวนกลับมาเกิดอีกนะคะ และก็มีคอมเมนต์จากคุณ เอส จี เอช เอ็น บอกว่าไม่ต้องถอนแล้วนะครับ ปูพื้นซีเมนต์เลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเรามีประสบการณ์แล้วนะคะ ด้านหน้าของบ้านเนี่ยเราปูพื้นซีเมนต์ทั้งหมดนะคะ รู้สึกว่าความร้อนเนี่ยมันระอุเลยนะคะ และส่วนนี้เราจะคงไว้ที่เป็นดินทั้งหมด เพราะว่าจะเป็นที่สำหรับปลูกผักนะคะ เดี๋ยวจะว่าแอดเนี่ยไม่ขยันค่ะ ไม่ได้ไม่ได้นะคะ ยูทูบเบอร์เราก็ต้องทำให้ดูนะคะ แต่รู้สึกว่าแค่ถอนหญ้านี่ก็หมดไปอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงต่อวันแล้วนะ ก็ใช้เวลาถอนมา สาม วันแล้วนะคะ ในส่วนตรงนี้แล้วก็ทำการตัดตกแต่งกิ่ง ของกระเพราโห เอ่อ แมงลักด้วยนะคะ เพราะรู้สึกว่ามันมีดอกแล้วก็มีแมลงลงแล้วก็เกิดการเน่าด้วย แล้วก็ตัดกิ่งต้นไม้อะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ก็ใช้เวลา สาม วันมาแล้วนะคะ ยังไม่เสร็จเลยนะคะ โอ้โห แอดถอนเร็วมากเลยนะคะ น่าจะมีการแข่งขันการถอนหญ้าใครถอนได้เร็วกว่ากันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็แซวมาได้นะคะ แอดไม่ถือนะคะ เพราะถือแล้วมันจะหนักนะคะ แค่นี้เราก็รู้สึกว่าแบกทั้งโลกไว้ทั้งโลกแล้วนะคะ ต้องร้องเพลงซะแล้วเนาะ โอ้โห ร้องเพลงก็เก่งด้วยนะคะ ไม่ธรรมดานะ ก็ หญ้าที่ขึ้นเนี่ย ก็คือเรายังไม่รู้ว่าเราจะวางแผนตรงนี้ยังไงนะคะ เพราะว่าในส่วนที่เป็นทางน้ำไหลเนี่ยเรายังจัดการไม่เสร็จก็เลยยังที่จะไม่ทำในส่วนของตรงแปลงผักนะคะ แต่ก็เริ่มเพาะกล้าไว้บ้าง แต่ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าไม่ได้ซื้อดินมาเพาะกล้าเลยค่ะ ก็เอาดินตามที่มีตรงนี้แล้วนะคะ ใส่ในถาดแล้วก็เพาะรู้สึกว่าต้นกล้ามันก็ไม่ ไม่ร่วนซุยอ่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะหยั่งรากลงไปได้เนาะ โอ้โห ดูสิคะ แอดเนี่ยเก่งมากค่ะ โอ้โห เออ แต่มันก็ดีนะคะ รู้สึกว่าตัวเองพยายาม บังคับให้ตัวเองถอนหญ้าบ่อยๆนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ย มันพอมันขึ้นมาเยอะเราก็จะขี้เกียจนั่นเองเนาะ อันเนี้ย แล้วก็ได้แรงกระตุ้นอย่างดีด้วยนะคะ ก็เจอเจ้านายด่าตลอดเลยนะคะว่า เอ่อ ก็ไม่รู้ว่าจะแบบว่าอยากทำสวนทำไม แต่ปล่อยให้รกทุกครั้งที่ทำนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ เรื่องจริงเนาะ เพราะว่าเราดูแลทุกอย่างอย่างที่บอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่เนาะ กับข้าว แล้วก็ เรื่องการซื้อของอะไร แล้วเรื่องการซ่อมบ้าน บางทีเราก็ หนึ่งวันน่ะหมดไปเร็วมาก ก็อาจจะไม่ได้ไปดูวิดีโอเพื่อนๆที่ทำ YouTube มากมายนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่สะดวกในการไลฟ์สดแล้วนะคะ ก็ดูคลิปเอานะคะ คลิปก็เหมือนเรื่องจริงนี่แหละค่ะ <laughs> เพราะว่าแอดเนี่ยคุยแบบเหมือนว่าเราอยู่ในการไลฟ์สดเลยนะคะ ก็จะได้ หายคิดถึงกันเนาะไม่รู้ว่าใครมีใครคิดถึงบ้างหรือเปล่าหลงตัวเองอ่ะไปดูการถอนหญ้านะคะ หลังจากถอนหญ้าเสร็จนะคะเดี๋ยวก็จะไปทำอาหารเช้าเนาะจากอาหารเช้าก็บางทีอาจจะมีการทำงานบ้านคือซักเสื้อผ้ากวาดใบไม้อะไรเงี้ยหรือถูบ้านอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าถ้าบ้านยังไม่สกปรกมากก็ยังไม่ทำนะเพราะว่ามันก็เหนื่อยเอ้ยโอเคนะคะก็ รีบถอนเพราะว่ามันจะรกแล้วก็ต้นมันยังเล็กนะมันก็เลยถอนง่ายนะคะเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าแอดต้องการเอารากออกด้วยมันจะได้ไม่ขยายเพิ่มขึ้นเนาะแต่พอเราทำทุกวันเราก็รู้สึกว่าอุ้ยมันสะอาดสะอ้านดีเหมือนกันนะคะก็เป็นบทเรียนนะคะอย่ากองสุมไว้นะคะมันจะเป็น ดินพอกหางหมูนะคะแล้วมันก็จะพอกพอกเยอะไปจนแกะไม่ออกค่ะและก็ แต่ก่อนนะคะเราเคยแก้ปัญหาโดยการใช้พลาสติกสีดำเนาะในการคลุมเพื่อไม่ให้หญ้าเกิดนั่นเองแต่พบว่า คือบ้านแอดมีความชื้นใต้ดินค่อนข้างสูงนะคะมีตะขาบแล้วก็แมลงป่องเนี่ย งูนะคะก็คือตะขาบเนี่ยเจอหลายตัวก็เลยยก <laughs> ที่เป็นพลาสติกคลุมออกหมดเลยนะคะก็ให้มันโล่งอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็นี่แหละค่ะคือที่กำลังกำลังแก้ปัญหาก็คือการถอนเอาวันนี้ก็ไปก่อนนะคะสำหรับการรีวิวการถอนหญ้าของโบไหมไทยทำยังไงยังไงมันก็ไม่สนุกนะคะแต่ว่าก็จะพยายาม ให้การทำงานของเรานั้นมีความสุขนะคะจงใช้ชีวิตนะคะให้ถึงที่สุดแต่ละวันนะคะไปให้สุดเลยค่ะคุณจะไม่รู้สึกเสียใจในภายหลังวันนี้ไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดเหมือนเดิมนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่วิดีโอหน้า